ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการหาเหรียญ CrypTo ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับสำหรับช่องทางนี้เนี่ยก็เป็นช่องทางใหม่ที่ผมจะมาสอนให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการสมัคร และก็วิธีการทำเงิน CrypTo กันนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์นี้เนี่ยมีเหรียญ CrypTo มากกว่า 50 เหรียญนะครับที่เราสามารถถอนได้เนาะก็ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราจะเลือกเหรียญอะไรในการถอนเงินนะครับก็มีหลายเหรียญมากๆนะครับตรงนี้ก็เป็นเว็บใหม่เนาะเดี๋ยวจะมาสอนว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับผมมีชื่อว่า Free CrypTo Reward นะครับก็เป็นเว็บไซต์ใหม่นะครับผมสำหรับใครที่เคยทำอยู่แล้วเนี่ยหรือว่าเคยถอนเงินแล้วก็สามารถรีวิวแนะนำให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเว็บนี้สมัครฟรีนะครับลิงก์การสมัครจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมสมัครได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะครับเมื่อเรากดลิงก์มาแล้วเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของหน้าตาการสมัครแบบนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครเนี่ยก็มีในส่วนของเข้าร่วมฟรีโดยการสมัครผ่านอีเมลเนาะกรอกอีเมลรหัสผ่านแล้วก็กดสมัครตอนนี้เลยนะครับหรือจะใช้เป็น Facebook แล้วก็ลงทะเบียนด้วย Google ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับส่วนตัวเนาะผมจะกรอกเป็นอีเมลนะครับรหัสผ่านแล้วก็กดสมัครตรงนี้นะครับทั้งหมด3ช่องนะครับกรอกให้เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับผมสำหรับใครที่กรอกเป็นอีเมลแบบผมนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาแบบนี้เลยนะครับให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับก็ให้เรากรอกข้อมูลให้ครบนะครับในส่วนของชื่อจริงนามสกุลจริงเนี่ยให้เรากรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับวันเดือนปีเกิดเราก็กรอกลงไปเนาะกรอกให้ถูกต้องนะครับผมโอเคนะครับผมก็สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ เลือกเพศนะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดเนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นทุกคนหรือเปล่าเนาะเพราะว่าผมก็เป็นนะครับก็คือมันไม่สามารถเลือกได้นะครับพอกดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นวันเดือนปีเกิดให้เรานะครับแล้วก็เพศนะครับมันไม่ขึ้นเนาะก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับให้เราตั้งเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงที่อยู่อะไรเนี่ยกรอกให้ครบเรียบร้อยนะครับตามที่เขาให้กรอกแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับพอเรากดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาหน้าเว็บแบบนี้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับตรงนี้เนี่ยในกรอบสีฟ้าด้านบนนะครับเขาบอกว่าให้เรานะครับไปตรวจสอบอีเมลนะครับเพื่อที่จะทำการยืนยันนะครับอีเมลของเราที่เราใช้สมัครเนาะถ้าเราไม่ได้รับเนี่ยเราก็กดส่งอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นนะครับผมก็เข้ามาที่อีเมลของเรานะครับก็จะมีในส่วนของอีเมลที่เราได้รับมานะครับเป็นในส่วนของการยืนยันนะครับจาก Free CrypTo Reward นะครับเราก็กดเข้าไปเนาะแล้วก็กด confirm อีเมลนะครับตรงนี้เลยโอเคนะครับผมเมื่อเรากดยืนยันแล้วนะครับตรงนี้มันจะเขียนคำว่าอีเมลของคุณได้รับการยืนยันแล้วเนาะเดี๋ยวเรากลับมาที่เว็บนะครับเดี๋ยวลอง refresh ดูนะครับว่ามันยืนยันให้เราเรียบร้อยหรือยังโอเคนะครับยืนยันเรียบร้อยนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการสมัครนะครับผมต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของวิธีการทำเงินนะครับจากเว็บไซต์นี้นะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะสำหรับใครที่สมัครครั้งแรกนะครับก็จะได้รับคะแนนนะครับอยู่ที่ 500 คะแนนเริ่มต้นเนาะในการสมัครนะครับเว็บนี้นะครับเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจและรับรายได้นะครับผมตอบแบบสอบถามหรือว่าแบบสำรวจนั่นเองนะครับแล้วก็รับเป็นรายได้เข้ามานะครับในส่วนของการทำนะครับค่อนข้างดีมากๆนะในส่วนของเว็บนี้นะครับหลายคนเนี่ยได้เงินจากเว็บนี้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่สำหรับการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามเนี่ยควรที่จะลองทำดูก่อนนะครับถ้าเราทำแล้วนะครับเรายังไม่เก่งเนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะจับจุดจับทางได้ในการทำแบบสำรวจเนาะเพราะว่ายอดเงินในเว็บนี้ต่อการทำแบบสำรวจเนี่ยมันได้เยอะมากนะครับผมอย่างเช่นอันเนี้ยเห็นไหมอันแรกนะครับผมก็คือรับสูงถึง9ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 9,000 คะแนนสำหรับการทำแบบสำรวจแต่ละครั้งนะครับตรวจสอบให้แน่ใจว่าวันเดือนปีเกิดเพศรหัสไปรษณีย์ของคุณเนี่ยครบถ้วนในโปรไฟล์ของคุณนะครับผมก็คือให้เราไปในส่วนของหน้าโปรไฟล์ก่อนเนาะหน้าโปรไฟล์ก็คือตรงนี้นะครับผมบัญชีของฉันนะครับแล้วก็ประวัติโดยย่อของเรานะครับเราก็กดเข้าไปโอเคนะครับก็ให้เราตรวจสอบข้อมูลของเราให้ครบทุกช่องนะครับว่ามันไม่มีตัวไหนผิดพลาดเนาะในส่วนของช่องหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เราใส่เป็นบวกแทนเลข0ด้านหน้าเนาะก็คือให้เราใส่ตัวเลขแค่9ตัวแล้วก็ใส่บวกนำหน้านะครับก็คือมันจะถูกต้องนะครับจากนั้นเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะเจอในส่วนของหัวข้อกระเป๋าสตางค์นะครับกระเป๋าสตางค์ตรงนี้นะครับผมมันมีในส่วนของช่องทางการรับเงินอยู่2ช่องทางก็คือPayPal นะครับแล้วก็อีเมลของกระเป๋า Coinbase นะครับก็คือสามารถรับเงินเป็นเหรียญคริปโตผ่านกระเป๋า Coinbase ได้นะครับก็คือให้เราใส่อีเมลของกระเป๋า Coinbase ลงไปเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินคริปโตนะครับก็คือไม่สามารถใช้เป็น Bitkub Satang Pro Binance Faucet Pay ได้นะครับต้องเป็นในส่วนของ Coinbase เท่านั้นนะครับเพราะว่าเขาเขียนกำกับไว้ตรงนี้ชัดเจนเนาะส่วน PayPal ตรงนี้เราก็ข้ามไปเลยนะครับเพราะว่า PayPal ตอนนี้ยังไม่เปิดให้สมัครในประเทศไทยชั่วคราวนะครับก็ต้องรอดูว่าจะมีการปรับเปลี่ยนกฎอะไรหรือเปล่าในส่วนของ PayPal นะครับเราก็รับเป็น Coinbase แล้วกันเนาะในการรับเหรียญหรือว่ารับเงินคริปโตนะครับโอเคนะครับผมก็ได้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็กดบันทึกไปนะครับโอเคนะครับผมก็ได้กดบันทึกไปแล้วเนี่ยมันก็มีการแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับให้เราบันทึกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับให้เรากดในส่วนของ Crypto Reward ด้านบนซ้ายมือเลยนะครับเพื่อที่จะกลับไปที่หน้าแรกเนาะโอเคนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการกรอกข้อมูลนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะกดกลับมาเลยนะครับซึ่งผมก็บันทึกไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขั้นตอนการหาคะแนนกันนะครับว่าต้องทำตรงไหนอย่างไรนะครับในส่วนของเมนูด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะมีคำว่ารับคะแนนนะครับทำแบบสำรวจดูนะครับข้อเสนอนะครับก็เราเลือกไปที่แบบสำรวจนะครับผมเพราะว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยมันเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจเนาะตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของเว็บไซต์ต่างๆที่มีให้เราทำในส่วนของแบบสำรวจนะครับอย่างเช่นอันแรกเนี่ยมีรายได้อยู่ที่ 0.6 ดอลลาร์นะครับ 0.6 ดอลลาร์ก็ประมาณ600คะแนนนะครับก็ให้เราลองเข้าไปทำดูได้นะครับผมต่อไปนะครับเว็บที่2นะครับมีรายได้อยู่ที่ 0.85 ดอลลาร์นะครับเว็บที่3 9 ดอลลาร์เนาะเว็บที่5นะครับ5ได้อยู่ประมาณ5ดอลลาร์นะครับยูโดนะครับอันที่6นะครับก็ประมาณ3ดอลลาร์เนาะส่วนอันสุดท้ายเนี่ย10ดอลลาร์นะครับผม10ดอลลาร์ก็ประมาณ300บาทแล้วนะครับถ้าเราทำผ่านเนี่ยคือเราได้รับคะแนนเต็มแน่นอนนะครับผมวิธีการทำก็ลองเข้าไปทำดูเนาะกดเข้าไปที่หน้าเว็บเลยนะครับเนี่ยกดเริ่มนะครับจากนั้นก็เลือกทำแบบสอบถามได้เลยนะตอนนี้นะครับผมไม่มีในส่วนของแบบสอบถามนะครับก็คือมันหมดอายุหรือว่ายังไม่มีแบบสอบถามเข้ามาให้เราทำนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นแบบสำรวจนะครับ32นาทีรับ 916 คะแนนนะครับผมก็กดเริ่มทำแบบสำรวจได้เลยนะครับถามว่าเว็บนี้ดีไหมมันดีนะครับผมมันได้รับเงินเยอะนะครับผมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันสามารถถอนไปเหรียญ CrypTo ได้นะครับผมเพื่อนๆลองเข้ามาทำดูนะครับต่อไปนะครับผมในส่วนของการถอนเงินนะครับก็ให้เราเลือกมาที่บัตรของขวัญและเงินสดนะครับตรงนี้เลยนะกดเข้ามานะครับตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของรางวัลนะครับโดยการใช้คะแนนแลกเปลี่ยนนะครับตอนนี้ผมมีแค่500เนาะยังไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับในส่วนของการแลกขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่1ดอลลาร์เนาะที่เขาบอกไว้ตรงนี้นะครับเห็นไหม1ดอลลาร์นะครับ Ethereum ก็1ดอลลาร์เนาะเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูก่อนว่ามันต้องใช้กี่คะแนนนะครับจากนั้นนะครับผมให้เราเลือกหมวดหมู่นะครับเราก็เลือกเป็นในสกุลเงินดิจิตอลนะครับกดเข้าไปตอนนี้นะครับผมมันมีในส่วนของ Ethereum แล้วก็ Bitcoin นะไม่แน่ใจว่า50เหรียญ CrypTo เนี่ยมันสามารถแลกได้ในเว็บไซต์นี้โดยตรงหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนหน้าเว็บที่เรากดดูนะครับมันมีมากกว่า50รายการเนาะในส่วนของเหรียญ CrypTo นะครับราคานะครับผมตามนี้นะ5ดอลลาร์ขั้นต่ำนะครับอันนี้มันเขียนว่า1ดอลลาร์ถึง200ดอลลาร์เนาะสำหรับ Ethereum นะเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูก่อนนะครับโอเคนะครับในส่วนของ1ดอลลาร์เนี่ยก็สามารถถอนได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าต้องใช้กี่คะแนนนะครับผมมันไม่ได้บอกนะครับว่าต้องมีกี่คะแนนนะสำหรับการถอน1ดอลลาร์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีสักประมาณ 1,000 กว่าคะแนนนะนี่เห็นไหม 1,000 นะครับ 1,040 คะแนนในการแลกเปลี่ยนเนาะถ้า5ดอลลาร์เนี่ยก็จะประมาณ 5,000 นะประมาณ 5,000 คะแนนนะครับตอนนี้ผมมีแค่ 500 คะแนนเองนะครับผมไม่สามารถแลกได้เนาะถ้าผมมีคะแนนครบแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปวิดีโอแลกให้ดูนะครับว่าต้องแลกแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเป็น Bitcoin ก่อนแล้วกันเนาะว่า Bitcoin เนี่ยมีเท่าไหร่นะครับกดไปที่ Bitcoin นะครับขั้นต่ำก็คือ1ดอลลาร์เหมือนกันนะครับข้อกำหนดนะครับและคำแนะนำนะในส่วนของการแลก Bitcoin นะครับและรับในบัญชี Coinbase ของคุณนะครับคุณต้องระบุอีเมล Coinbase ในโปรไฟล์ของคุณมิฉะนั้นเราจะพยายามส่งเงินไปที่อีเมลโปรไฟล์ของคุณนะครับก็คือให้เราไปเพิ่มช่องทางการรับเงินตามที่ผมได้แนะนำไปตอนเริ่มต้นนะครับให้เราไปเพิ่มในส่วนของอีเมล Coinbase นะเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับต่อไปเป็นการแนะนำเพื่อนเนาะคำว่าบัญชีของฉันแล้วก็เชิญเพื่อนๆนะครับกดเข้าไปสำหรับใครที่ต้องการอยากจะแนะนำเพื่อนนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของลิงก์การแนะนำแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแชร์หรือว่าไปแนะนำตามช่องทางต่างๆได้นะครับแชร์ลิงก์แนะนำของคุณกับเพื่อนๆแล้วคุณจะได้รับคะแนนสูงถึง500คะแนนเมื่อพวกเขาได้รับ 1,000 คะแนนนอกจากนี้พวกเขาจะได้รับ500คะแนนเมื่อคะแนนฟรีเมื่อลงนะครับทะเบียนด้วยรหัสเชิญของคุณคลิกที่นี่นะครับก็ถ้าเราแนะนำเพื่อนไปเนี่ยเพื่อนทำคะแนนได้ครบ 1,000 นะครับเราก็จะได้รับคะแนนจากเพื่อนถึง500คะแนนเลยนะก็ลองไปแนะนำเพื่อนดูนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะได้คะแนนจากเพื่อน 100% นะครับถ้าเพื่อนไม่ทำนะครับผมโอเคนะครับในส่วนของเว็บไซต์นะครับก็ประมาณนี้เนาะน่าจะไม่ยากนะครับเว็บโฆษณาหรือว่าเว็บทำแบบสำรวจสอบถามเนี่ยคือค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้เงินเยอะมากนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเครือข่ายของเรานะครับก็มีนะครับ3เว็บนี้นะครับผมที่สามารถทำได้เนาะเป็นเว็บทำแบบสอบถามเหมือนกันแล้วก็ได้เงินเหมือนกันนะครับก็ลองไปสมัครลองไปทำดูนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย CrypTo อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะพลาดนะครับสำหรับช่องทางฟรีแบบนี้นะครับเป็นเว็บที่ทำเงินได้ดีมากนะครับผมแล้วก็ได้เยอะด้วยนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ